สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีนะครับปลูกมัน นะครับปลูกมันระยะสั้นนะครับผมปลูกมันระยะสั้นเนี่ยนะครับผมอ่าปลูกจังไดนะครับ อายุห้าหกเดือนเนี่ยนะครับเราสามารถถอนขายได้แล้วก็หัวมันเนี่ย หัวใหญ่น้ำหนักอ่าหัวใหญ่น้ำหนักดี นะครับผม หัวใหญ่ทอแขนทอขานะครับ หัวยาวนะครับ มีวิธีการนะครับผม อ่าคือผมได้ทดสอบทดลองแล้วนะครับผม ผ่านมาสองปีนะครับสองปีกว่ากับสามปีนะครับเดี๋ยวจะเข้าสามปีนี่นะครับผม ทดสอบ มันระยะสั้นก็คือมันไหหน้านะครับผมสายพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับ ที่ลองมึงแล้วเนาะเอาเป็นสำหรับผมนะครับดีที่สุดก็คืออ่าเป็นสายพันธุ์อีเหลียงหน่อยนะครับผมสายพันธุ์อีเหลียงหน่อย สามารถปลูกแล้วให้ผลผลิตสูง อ่า เป็นมันระยะสั้นนะครับที่น่าปลูกนะครับ อ่าเป็นสายพันธุ์หนึ่งนะครับผมเป็นมันพันธุ์อีเหลียงหน่อยนะครับ ปลูกจังไดบานนี้นะครับวิธีการดูแลนะครับก็ต้องดูแลแบบอ่าดีจักหน่อยนะครับพี่น้องดูแลดีจักหน่อยดูแลดีแบบใดนะครับเราต้องอ่า เพราะว่ามันระยะสั้นเนาะห้าเดือนหกเดือนนะครับ อ่าบาง พี่น้องบางคนนะครับเพิ่นปลูกไปแล้วก็ หลายๆเดือนนะครับสี่เดือนห้าเดือนยังบ่ทันได้เป็นหัวนะครับผม เพอมันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นำนะครับแต่ว่าตัวนี้ ผมปลูกทดสอบทดลองเบิ่งนี่เป็นสายพันธุ์อีเหลียงหน่อยนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับมีร้านมันนะครับที่เพิ่นซื้ออยู่เบิดปีนะครับผมเพิ่นซื้ออยู่ตลอดรับซื้ออยู่ตลอด ก็สามารถปลูกได้เด้อนะครับผมจะแนะนำเป็นพันธุ์อีเหลียงหน่อยนะครับ ปลูกไปแล้วนะครับเฮาดูแลดีๆก็ใหญ่ไวนะครับวิธีการดูแลนะครับการใส่ปุ๋ยเลยนะครับผมการใส่ปุ๋ยนี่ ผมจะเฮ็ดเป็น ผมจะใส่เป็นขี้ไก่ผง นะครับขี้ไก่ผง คำว่าขี้ไก่ผงนี่คือขี้ไก่ยังไม่ทันได้ไปอัดเม็ดนะครับที่ซื้อมาตามฟาร์มนะครับ หรือว่าเพิ่นให้ขายเป็นกระสอบ นะครับผมสอบละสามสิบ สามสิบห้าบาทอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นำมาหว่านรองพื้นนะครับ หว่านรองพื้นอย่างหน่อยๆนะครับพี่น้องอย่างหน่อยๆ ต้องใส่อยู่ประมาณนะครับใส่อยู่ประมาณอ่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กระสอบ ต่อหนึ่งไร่นะครับผมต่อหนึ่งไร่นะ ระบาดที่นี่นะครับหว่านตัวนี้รองพื้นแล้วนะครับให้พี่น้องนะครับเอาโดโลไม นะครับหรือปูนขาวเฮามาหว่านปรับสภาพดินน้ำนะครับย่างหน่อยๆกะให้มันถือไร่นึงนี่ อ่าเฮาใส่บางๆก็ได้นะครับ ถือ สองไร่ต่อหนึ่งกระสอบนะครับหว่านบางๆนะครับเพื่อปรับสภาพดินของเฮาฟื้นฟูดินเฮาไปพร้อมนะครับ เพราะว่ามันเฮาเนี่ยระยะสั้นเฮาเฮ็ดจังไดเฮาต้องบำรุงดินนะครับอันดับแรกเลยสำคัญที่สุดนะครับถ้าปลูกมันระยะสั้นนะครับการบำรุงดินปรับปรุงดินนะครับแล้วบัดที่นี่นะครับ ดินนะครับดินที่ปลูกนะครับดินเหนียวกับดินทรายต้องแยกออกมานะครับถ้าเป็นดินเหนียวนะครับให้เป็นดินเหนียวเนี่ยผมจะบอกเรียงดินเหนียวก่อนนะครับอ่าดินเหนียวล้วนนะครับดินเหนียวปนดินล้วนเฮาปกตินี่แหละบอกง่ายๆว่าดินที่มันแข็งนะครับหน้าดินแข็งๆเนี่ยนะครับเฮาใส่สูตรสิบห้าเด้อถ้าใส่เป็นปุ๋ยเม็ดสูตรสิบห้าก็คือเป็นอ่าผมจะใส่เป็นยาล่านะครับยาล่านะครับสูตรสิบห้า ผสมนะครับผสมเด้อพี่น้อง อ่า การผสมเนี่ยนะครับ ฉีใส่เป็นถ้าเฮาใส่ขี้ไก่รองพื้นนะครับบ่ต้องไปผสมนะครับแต่ว่าถ้าเฮาบ่ได้ใส่ขี้ไก่รองพื้นให้ผสมกับปุ๋ยยูเรียนะครับปุ๋ย สี่สิบหกจุดศูนย์ นะครับ อัตราหนึ่งต่อหนึ่งไปเลยนะครับผมอัตราหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็หว่านรองพื้นแต่ว่าถ้าเฮาใส่ขี้ไก่รองพื้นนะครับก็ใส่สูตรสิบห้าหว่านทับลงไปอีกนะครับ อ่าสองไร่ต่อหนึ่งกระสอบ เนี่ยครับวิธีการนะครับ บำรุงดินก่อน หว่านปุ๋ยรองพื้นก่อนนะครับ อันดับแรก บางคนที่คิดว่าเออเฮ็ดคักแท้ พี่น้องครับ มันระยะสั้นอายุห้าหกเดือนนะครับเฮาบำรุงดินดีๆ ดินเฮามีธาตุอาหาร มันเฮามีปุ๋ยกินอยู่ตลอด จนกว่าจะได้ถอนหกเดือนนะครับเนี่ยครับ ก่อนจะปลูก ได้ผลผลิตสูงแน่นอนนะครับเจ็ดตันแปดตันได้แน่นอนครับพี่น้องอ่าต่อไร่นะครับหัวใหญ่ หัวดกน้ำหนักดีนะครับแต่ว่าปลูกหน้าฝนเนี่ย จะได้ผลดีกว่าปลูกหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งเนี่ย ถ้าเฮาดูแลบ่ดีหัวบ่ค่อยดกนะครับผมแต่ถ้าเฮาเฮ็ดดีๆนะครับดูแลดีๆก็หัวดกคือกันนะครับผมหลังจากนะครับเสียบไปแล้วนะครับหลังจากเสียบไปแล้วหนึ่งเดือน อ่า ปุ๋ยน้ำมาฉีด นะครับปุ๋ยน้ำมาฉีดบอกง่ายๆว่าปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้าหรือสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับละลายน้ำมาฉีดทุกหนึ่งสัปดาห์นะครับเอาเป็นหนึ่งสัปดาห์เลยเพราะว่าเราต้องเร่งต้นนะครับให้เพิ่นใหญ่ไวคือกันนะครับถ้าต้นมันสูงมันใหญ่ไวนะครับหัวก็ออกเร็วนะครับสังเกตเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อถ้าต้นใหญ่ต้นสูงหัวจะออกเร็วนะครับ แต่นะครับถ้าต้นน้อยนะครับ แค่แกนนะครับต้นบ่ค่อยใหญ่ หัวจะออกซ่านะครับหัวจะออกซ่าแน่นะครับ หลังจากที่เฮาฉีด ปุ๋ยน้ำนะครับบ่ว่าจะเป็น สี่สิบหกศูนย์หรือ ยี่สิบห้าห้าให้ผสมน้ำยาเลี้ยงรากน้ำเด้อพี่น้องสูตรนี้ก็ยังถือว่าโอเคครับ เพราะว่าเฮ็ดให้รากออกแต่ออกหลายนะครับมันจะเป็นรากฝอยแน่รากที่จะมาเป็นหัวมันแน่นะครับให้มันออกมาหลายๆนะครับให้มันดูด ซับอาหารไปกินได้หลายนะครับมันเฮาสิใหญ่ไวนะครับหัวก็จะดกนะครับผม ในระยะเวลาถ้าอายุครบสองเดือนบัดนี้นะครับอายุครบสองเดือนนะครับมีสูตรระเบิดหัวเป็นฮอร์โมนระเบิดหัวมันนะครับสูตรอายุ สองถึงสี่ เดือนนะครับนำมา ขยายน้ำฉีดได้นะครับหาซื้อตามท้องตลาดนะครับเป็นสูตรระเบิดหัวอายุมัน สองถึงสี่ เดือนนะครับทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดีครับพี่น้อง หัวใหญ่ นะครับ ขยายตัวได้ดีหัวยาวนะครับ ตัวนี้ก็ฉีดนะครับทุกสิบมือนะครับทุกสิบมือทุกสิบห้ามือก็ได้นะครับเป็นฮอร์โมนระเบิดหัวมันหลังจากอายุมันสองเดือน นะครับผมถ้าผู้ใดเฮ็ดมันระยะสั้นนะครับอ่าให้เฮ็ดคือผมบอกนะครับ ระยะสั้นนะครับ อ่าเป็นฮอร์โมนระเบิดหัวมันนะครับ สูตรอายุ สองถึงสี่ เดือนนะครับ ฉีดไปเรื่อยๆครับทุกสิบห้ามือนะครับฉีดไปจนกว่าจะครบห้าเดือนจังปล่อยนะครับเดือนที่หกเขาเริ่มถอนออกนะครับผมเนี่ยครับฉีดสลับกันนะครับปุ๋ยเขียวนะครับหรือจะผสมปุ๋ยเขียวก็ได้ถือจังหวะนะครับปุ๋ยสี่สิบหกจุดศูนย์ก็นำมาผสมนะครับเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ถ้าผู้ใดบ่อยากฉีดสองเที่ยวนะครับฉีดเที่ยวเดียวก็คือนำมาผสมเลยปุ๋ย ปุ๋ยเขียวยี่ห้าห้าห้ากับปุ๋ยสี่สิบหกจุดศูนย์นะครับผสมน้ำยาเลี้ยงรากนะครับน้ำยาเลี้ยงรากนี่คือ หยุดผสมใส่นี่ก็คือสามเดือนอายุสามเดือนบ่ต้องไปใส่แล้วนะครับอ่าเฮาก็ใส่แต่ปุ๋ยน้ำที่เฮาแนะนำเนี่ยแหละกับฮอร์โมนฉีดไปพร้อมกันเด้อนะครับผม ฉีดไปพร้อมกันนะครับ จะเฮ็ดให้ มันใหญ่เร็วนะครับโตไว มันจะเริ่มสูงเป็นเมตรนี่ในช่วงอายุ สี่ไปหาห้าเดือนนะครับจะสูงเป็นเมตรนี่ นะครับหัวเริ่มใหญ่แล้วนะครับสี่เดือนนี่หัวเริ่มใหญ่แล้วนะครับหัวเริ่มใหญ่เริ่มยาวแล้วนะครับอายุสี่เดือนไปหาห้าเดือน อายุหกเดือนเราก็สามารถถอนขายได้ครับพี่น้อง เนี่ยครับคือสูตรนะครับ สูตรเฮ็ดมันระยะสั้นสิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับลืมบ่ได้นะครับลืมบ่ได้ขาดบ่ได้คือรองพื้นนะครับ รองพื้นปุ๋ยซะก่อนนะครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดมันระยะสั้นๆเนี่ยเฮาสิมาหยอดนะครับตามโคนเงาหรือหยอดข้างบนเนี่ย ประสิทธิภาพบ่ทอเฮาหว่านรองพื้น นะครับจำไว้เลยครับบ่ว่าจะเฮ็ดมันปีนะครับหรือเฮ็ดมันระยะสั้น เฮาหว่านรองพื้นเนี่ย พืชเฮาเนี่ยมันเฮาเนี่ยสามารถกินได้ตลอด นะครับมันอยู่ใต้ดินแล้ว เฮาสามเฮาหว่านแล้วนะครับหว่านไว้ใต้ดินแล้วมันเฮางามนะครับ สามารถดูดซับหาอาหารไปกินได้นะครับเฮาใส่ในปริมาณที่เพียงพออย่าไปใส่ปุ๋ยขี้ถี่นะครับใส่ปุ๋ยขี้ถี่หมายความว่าไงใส่น้อยๆอยากได้ผลผลิตหลายๆนั่นคือใส่ปุ๋ยขี้ถี่ครับพี่น้องบางคนซื้อมาสอบหนึ่งเนี่ยเอามาใส่ หาไร่ต่อกระสอบ เนี่ยครับ เขาเอิ่นใส่ปุ๋ยขี้ถี่นะครับผมได้ใส่เบิดอยู่ใส่ทั่วแปลงอยู่แต่ว่าได้ใส่น้อยนะครับผมใส่ไปโลดนะครับผมถ้าเฮาใส่อ่ารองพื้นด้วยขี้ไก่แล้วก็สูตรสิบห้าใส่ยาล่าเด้อพี่น้องนะครับรู้สึกว่าแห้งดีนะครับรู้สึกว่าได้ผลดีนะครับต้นใหญ่ไวนะครับอายุสองเดือนเนี่ยเพียงแอวแล้วนะครับผมอยู่ในระดับเอวแล้ว ถ้าอายุสองเดือนนะครับ เพราะว่าเฮ็ดให้การเจริญเติบโตดีนะครับ ถ้าสูตรสิบห้าเนี่ยให้ใส่ดินเหนียวนะครับ ให้ใส่สำหรับดินเหนียวนะครับแปลงมันระยะสั้นเฮ็ดคือผมบอกได้ผลดีแน่นอนครับ เจ็ดตันแปดตันได้แน่นอนครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาแนะนำสูตร อ่า ปลูกมันระยะสั้นอายุห้าหกเดือนสามารถถอนขายได้ไร่ละเจ็ดตันแปดตันครับพี่น้องลองเบิ่งครับทดสอบทดลองกับมันให้หน้าแล้วได้ผลดีนะครับถ้าล้านมันอยู่ไสใกล้บ้านผู้ใดที่เพิ่นรับซื้ออยู่ตลอดทั้งปีสามารถปลูกได้ครับ นะครับสายพันธุ์ก็คือพันธุ์อีเหลียงหน่อยนะครับผมพันธุ์อีเหลียงหน่อย หัวใหญ่หัวดกน้ำหนักดีครับพี่น้องครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอโจยเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ